เวียนมาบรรจบครบรอบกันอีก1ปีนะคะสำหรับเดือนแห่งการรณรงค์ต่อต้านโรคมะเร็งเต้านม Breast Cancer Awareness Month 2022 ในเดือนตุลาคมของทุกปี โดยในปีนี้นะคะโรงพยาบาลกรุงเทพกลุ่มหนึ่งซึ่งได้แก่โรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒโนสถ โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์ โรงพยาบาลกรุงเทพเมืองลาด โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีนะคะแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน ได้ประสานความร่วมมือกับมูลนิธิเวชดุสิตในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดทำโครงการนะคะเพิ่มโอกาสลดความเสี่ยงด้วยการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ปิดช่องว่างการดูแล เติมเต็มทุกการรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ตรวจค้นหามะเร็งเต้านมสัญจรนะคะโดยได้จัดรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่นะคะในระบบดิจิทัลแบบประสิทธิภาพสูง ในการออกหน่วยเคลื่อนที่เพื่อให้บริการตรวจค้นหาความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านม ให้กับผู้หญิงไทยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะตามจุดบริการต่างๆ ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดในภาคตะวันตกนะคะ โดยได้จัดงานแถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ครับก็โครงการนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เราเรียกว่าClose the Care Gap คือการปิดช่องว่างของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะครับ แล้วในเดือนตุลาคมเนี่ยเนื่องจากเป็นเดือนรณรงค์แห่งมะเร็งเต้านมเราแล้วก็เลยจะต้องการจะปิดช่องว่างของการดูแลผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะฮะซึ่งโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัฒนโอสถก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์เรื่องการ ให้ความรู้ แล้วก็ให้โอกาสแก่ผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้การตรวจ คัดกรองด้วยเครื่องแมมโมแกรมนะเราก็จะมีรถ แมมโมแกรมเนี่ย mobile ไปโดยร่วมมือทางภาครัฐนะฮะโดยทางผอ.เขตก็ให้ความกรุณานะครับว่าช่วยคัดกรองนะผู้ที่มีความเสี่ยงและผู้ที่ด้อยโอกาสเนี่ยมาตรวจนะฮะค้นหามะเร็งในระยะแรกเริ่ม ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ มูลนิธิเวชดุสิตเนี่ยฮะก็ต้องการจะช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสอยู่แล้วครับ ใช่ครับก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเราทำการผ่าตัดผู้ป่วย ให้ฟรีเนี่ย32 รายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมีโควิดมันก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง แต่ตอนนี้เราก็กลับมาต้องการจะให้ผู้ที่ไม่มีโอกาสที่ได้รับการคัดกรองได้รับการคัดกรอง เพราะว่าการคัดกรองด้วยแมมโมแกรมเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมนะครับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการไม่เป็นครับแต่การที่จะไม่เป็นเนี่ยมันป้องกันได้แต่ไม่100%ถ้าเมื่อป้องกันไม่ได้100%เนี่ยเราก็จะป้องกันทำยังไงไม่ให้เป็นมะเร็งระยะลุกลามก็คือการค้นหามะเร็งระยะแรกเริ่มครับ ก็การตรวจด้วยแมมโมแกรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้การเจอมะเร็งระยะแรกเริ่มได้ ซึ่งสามารถหายขาดได้เกือบ 100% ครับครับเราก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นความร่วมมือระหว่างโดยเฉพาะในโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน เราในฐานะภาคเอกชนเราก็ร่วมมือกับภาครัฐนะฮะซึ่งภาครัฐเองก็ดูแลประชากรเป็นส่วนใหญ่ เราเป็นโรงพยาบาลที่รักษาโรคมะเร็งก็จริงนะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นมะเร็งนะครับทำไงไม่เป็นมะเร็งถึงแม้ถ้า ไม่สามารถป้องกันได้ก็ขอให้เจอระยะแรกเริ่ม การรักษาก็จะง่ายขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ถูกลงนะฮะแล้วผลการรักษาก็ดีขึ้นด้วยครับ ก็เราอยากให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะมาช่วยกระตุ้นให้ สตรีไทยเนี่ยห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านมครับ สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็อยากจะฝากนะฮะท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับว่าการปฏิบัติตัวเนี่ยไม่ให้ห่างไกลโรคมะเร็งก็ 4 อย่างครับ อันแรกเลยก็คือการให้รู้จักเรียนรู้ปัจจัยเสี่ยงนะฮะปัจจัยเสี่ยงต่างๆเราคงเรียนรู้ได้มีอะไรบ้างผมคงไม่ลงรายละเอียดฮะเรียนรู้ปัจจัยเสี่ยง อันที่2อย่าเลี่ยงการตรวจคัดกรอง ที่เรียนให้ทราบว่าถ้ามีโอกาสควรจะตรวจแมมโมแกรม อันที่3ก็คือต้องคลำเต้านมเป็นประจำนะฮะสุภาพสตรีควรจะคลำทุกเดือนนะครับอายุ 20 ปีขึ้นไป และสุดท้ายก็คือนะฮะทำกิจกรรมเสริมสุขภาพ โดยเฉพาะเช่นการออกกำลังกาย ก็จะทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคมะเร็งเต้านมได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับในส่วนของสำนักงานเขตห้วยขวางนะครับก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพนะครับที่ให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้เปราะบางในชุมชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านก็อยากจะให้ชุมชนสุขภาพดีนะครับแล้วก็ได้รับการประสานงาน CSR จากทางโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพที่จะให้ความสำคัญในกลุ่มเป้าหมายในเขตห้วยขวางก่อนนะครับโดยเบื้องต้นได้รับโควต้ามาประมาณ 50 ราย ตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ววันที่ 11 ตุลาคมนี้จะได้รับการตรวจคัดกรองนะครับ การตรวจคัดกรองกลุ่มนี้ถือว่าต้องเป็นบุญของผู้ที่รับการตรวจนะครับ ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลนะครับที่ให้ความสำคัญกับกลุ่มที่จะต้องเข้าถึงในการตรวจเชิงรุกพวกนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเป็นแล้วไปตรวจไปรักษาคงจะรักษาได้ยากขึ้น ก็ต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลที่มี CSR กับภาครัฐครับ
ครับคือโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่เราเรียกว่าร่วมมือกันของโรงพยาบาลกรุงเทพกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มหนึ่งก็ประกอบด้วยโรงพยาบาล ราชกรุงเทพราชบุรีโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินและโรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีนะครับก็เป็นเครือข่ายของเราอยู่ก็ทุกโรงพยาบาลก็จะไป ร่วมกับทางภาครัฐนะฮะให้การตรวจคัดกรองนะฮะที่หนึ่งก็50 ราย50 รายก็มามีมาที่เป็นที่มาครับก็คือเนื่องจากว่าBDMS ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใน ของเครือข่ายโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยนะเราตั้งมาครบ 50 ปี เราก็เลยเริ่มต้นจาก 50 รายต่อ1โรงพยาบาลนะครับ แต่อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นนะครับ แต่วัตถุประสงค์เราคืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะรณรงค์ให้คนไทยหรือสตรีไทยได้ตระหนักถึงเรื่องโรคมะเร็งเต้านมที่มันใกล้ตัวเรามากอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าในปัจจุบันนี้คนไทยถ้าสตรีไทยเนี่ยถ้าในช่วงชีวิตเนี่ยนะฮะมีโอกาสเสี่ยงเท่าไหร่นะใน 24 คนเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านม 1 คน นะฮะ72 คน มีโอกาสเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านม 1 คน ฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้มีตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็อยากให้รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องมะเร็งเต้านมโดยการป้องกันก่อนนะถ้าป้องกันไม่ได้ให้ค้นหาให้ระยะเริ่มต้นนะแต่ถ้าเจอแล้วก็เรายังมีโอกาสที่รักษาได้นะก็คือแต่ละกองทุนเนี่ยนะเขาก็มีสิทธิประโยชน์ในการที่จะเข้าถึงการรักษาได้อย่างฟรีนะฮะในส่วนที่โรงพยาบาลเอกชนถ้าท่านสามารถจะเข้ามาได้ก็ยินดีครับเราก็จะรักษาท่านด้วยเทคโนโลยีที่ครบอยู่ทุกอย่างครับ